ก็สวัสดีมิตรรักนักลงทุนทุกๆท่านครับ วันนี้พบกับผมทีเด็ดเซียนเตื่อยกันเช่นเคย วันนี้เซียนเตื่อยมีฟุตบอลดีๆมาวิเคราะห์ด้วยกันทั้งหมด 5 คู่ครับ เป็นยูโรป้า 1 คู่ครับ และยูฟ่ายูโรป้าอีก 1 คู่ครับ อีก 3 คู่เนี่ยเป็นทางด้านของบราซิลซีเรียเอครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับ พี่ๆน้องๆท่านใดครับ ที่สนใจอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับเซียนเตื่อยเนี่ยเซียนเตื่อยได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วครับ อย่าลืมเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ เรามีฟุตบอลดีๆ ฟุตบอลเด็ดๆ มีแนวทางฟุตบอลเนี่ยตลอดทั้งวันเลย และฝากพี่ๆน้องๆครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ ในศึกยูโรป้าครับ คู่ระหว่างโบเตฟเนี่ยเจอทางด้านของมาริเบอร์ครับ เวทคู่นี้เนี่ยจะทำการเตะในเวลา 1:00 นครับ มาดูคะแนนของทั้งคู่กันก่อนครับ เจ้าบ้านเนี่ยอย่างโบเตฟครับ แข่งมา 30 นัดครับ ชนะ 12 เสมอ 8 ครับ แพ้ 10 ครับ มีแต้มอยู่ 44 แต้ม อยู่อันดับที่ 6 ของตารางครับ ส่วนทางด้านของทีมมาเยือนเนี่ยอย่างมารินบอลเนี่ยแข่ง 36 นัดครับ ชนะ 19 เสมอ 10 แพ้ 7 ครับ มีอยู่ 67 แต้ม อยู่อันดับที่ 2 ของตารางครับ มาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่กันครับ โบเตฟเนี่ย 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 ครับ แพ้ 1 ครับ ส่วนทางด้านของมารินบอลครับ ชนะ 2 เสมอ 3 ครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้เนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ ส่วนสภาพความพร้อมเนี่ยมาดูทางด้านของโบเตฟครับ โบเตฟเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานอย่างจอร์จี้นิโคลอฟครับ แค่เพียงรายเดียวเท่านั้นครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บที่เหลือยังพร้อมใช้งานและลงสนามได้ปกติครับ ด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 5-3-2 ครับ ส่วนทางด้านของมารินบอลเนี่ยสภาพทีมสมบูรณ์ 100% ครับ ไม่มีตัวเจ็บครับ หรือติดโทษแบนแม้แต่คนเดียว ด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 4-2-3-1 ครับ ส่วนทางด้านราคาครับ เปิดมาให้ที่เสมอครับ ราคามองบนเนี่ยอยู่ที่ 2-2.5 ครับ ทัศนะคู่นี้เนี่ยโบเตฟเนี่ยไม่ได้เล่นรายการนี้มานานถึง 9 ปีครับ ผลงานช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ได้ดูดีมากนักครับ ถ้าวัดกันในเรื่องของชื่อชั้นเนี่ยยังมองว่ารองทางด้านของมาริบอลเนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งครับ ถึงแม้ผู้มาเยือนเนี่ยผลงานจะไม่ค่อยดีนักครับ ยามเล่นในรายการนี้เนี่ยแต่ก็ถือว่ามีประสบการณ์มากกว่าในทวีปยุโรปครับ ด้วยราคาที่เปิดเสมอเนี่ยวันนี้มองว่าอย่างน้อยน่าจะไม่แพ้ครับเผลอๆเนี่ยอาจจะบุกชนะได้เลย ทีเด็ดครับ วัดไปที่มารินเบอร์ครับ ผลที่คาดเนี่ยมารินเบอร์ชนะ 1-0 ครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ครับ ในศึกยูฟ่ายูโรป้าครับ คู่ระหว่างของ PVS เนี่ยเจอทางด้านของซันกิลิสครับ คู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนครับ มาดูคะแนนของทั้งคู่กันก่อนครับ เจ้าบ้านอย่าง VPS เนี่ยแข่ง 15 นัดครับ ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 4 ครับ มีอยู่ 25 แต้มครับ อยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ส่วนทางด้านของทีมมาเยือนเนี่ยอย่างซันกิริสเนี่ยแข่ง 22 นัดครับ ชนะ 15 เสมอ 4 ครับ แพ้ 3 มีอยู่ 49 แต้มครับ ส่วนสถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ มาดูทางด้านเจ้าบ้านกันก่อนครับ PPS เนี่ย 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 1 เสมอ 2 ครับ แพ้ 2 ครับ ส่วนทางด้านทีมมาเยือนอย่างซันกิริสเนี่ย ชนะ 3 ครับ แพ้ 2 ครับ ส่วนสถิติการเจอกันของคู่นี้ครับ ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ มาดูสภาพความพร้อมล่าสุดกันครับ VPS เนี่ยเจ้าถิ่นเนี่ยเกมนี้เนี่ยสภาพทีมยังพร้อมลงทุกตัวครับ ไม่มีใคร บาดเจ็บหรือหลุดทีมไปเท่าไหร่ครับ บางรายเนี่ยอาจจะเช็คความฟิตกันบ้างครับ แต่แผนที่น่าจะใช้ในวันนี้เนี่ยน่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 ครับ ส่วนทางด้านของทีมเยือนครับซันกิริสเนี่ยเชื่อว่าไม่มีแผนปรับทัพมากนักครับ น่าจะมาในระบบ 4-4-2 ตามคาดครับ ส่วนทางด้านราคาครับ เปิดมาให้ที่เสมอครับ ราคามองบนอยู่ที่ 2.5 ครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับ มองว่าเจ้าถิ่นอย่าง VPS เนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แพ้มา 3 เกมติด ตอนนี้เนี่ยแถมเพิ่มเข้ามาเล่นในรายการนี้เป็นครั้งแรกอีก ส่วนทีมเยือนอย่างซันกิริสเนี่ย แพ้มา 3 เกมติดเช่นกันครับ แต่พวกเขาก็เข้ามาเล่นในรายการนี้อยู่บ่อยๆครับ เชื่อว่าประสบการณ์มากกว่าแน่นอน จากสถิติเนี่ยแม้ว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าทีมเยือนเนี่ยข่มอยู่นิดหน่อยครับ ราคาบอลเนี่ยเปิดมาให้เสมอ มองแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรมากครับ เชื่อว่าทีมเยือนเนี่ยบุกเผาคาลังแน่นอนครับ ทีเด็ดครับวางซันกิริสเสมอครับ ผลที่คาดครับซันกิริสชนะ 2-1 ครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับในศึกบราซิลซีเรียเอครับคู่ระหว่างพันไมรัสครับเจอทางด้านของกูนิเซ่ครับคู่นี้จะทำการแข่งขันในเวลา 5:30 ครับ มาดูคะแนนของทั้งสองทีมกันสักหน่อยครับทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยอย่างพันไมรัสเนี่ยแข่ง 15 นัดครับชนะ 9 เสมอ 3 ครับแพ้ 3 ครับมี 30 แต้ม อยู่อันดับที่ 3 ของตารางครับทางด้านของทีมมาเยือนครับอย่างกวนเนเซ่เนี่ยแข่ง 15 นัดครับชนะ 2 เสมอ 5 ครับแพ้ไป 8 ครับมีอยู่ 11 แต้มครับอยู่อันดับที่ 19 ของตารางครับ มาดูสถิติ 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่กันสักหน่อยครับ เริ่มต้นจากเจ้าบ้านเนี่ยชนะมาทั้งหมด 5 นัดรวดเลยครับไม่แพ้ใครมาเลย ส่วนทางด้านของทีมเยือนเนี่ยโกเนเซ่ครับชนะ 1 ครับแพ้ 2 ครับและเสมอ 2 ครับสถิติการเจอกันของคู่นี้ครับ 5 นัดล่าสุดเนี่ยเจ้าบ้านอย่างพันไมรัสเนี่ยชนะไปถึง 3 เกมครับและที่เหลือเนี่ยเสมอกันมา 2 เกมครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางด้านของพันไมรัสนะบุกไปเสมอทางด้านของโกเนเซ่มา1-1ครับ ส่วนสภาพความพร้อมของวันนี้ครับเริ่มจากเจ้าบ้านเนี่ยพันไมรัสครับเกมนี้เนี่ยยังไร้เงาของ ริชาร์ดิออนส์ครับกองกลางโคลอมเบียเนี่ยที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติครับ ส่วนทางด้านของลาซาโลและทางด้านของโรมูโลครับ และทางด้านของ เซราฟาเอลเนี่ยสามมิดฟิลด์และทางด้านของบูโน่โรดิเกสเนี่ย หัวหอกที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ครับนอกจากนี้เนี่ยทางด้านของ มูรินโญ่เซเกล่าครับแนวรับเจ็บข้อเท้าพักอีก 2-3 วันครับมาดูทางด้านของ โกเนเซ่กันสักหน่อยครับโกเนเซ่เนี่ยต้องเสียทางด้านของดีเล็กครับมิดฟิลด์อะไรชั้นดีที่ติดโทษแบนหลังโดนใบแดงตรงในเกมล่าสุดครับแต่ว่าจุดนี้เนี่ยไม่น่ากระทบอะไรมากครับเพราะมีทางด้านของเอมิลิโนโรดริเกสครับกำลังหลักที่พร้อมประจำการอยู่แล้วส่วนทางด้านของเปโดเฮนริกครับแล้วก็กุสตาโวเนี่ยกองกลาง2ผู้เล่นตัวเก่าเนี่ยที่เจ็บต้นขาและหัวเข่าจะไม่มีชื่อในเกมนี้ครับส่วนทางด้านราคาครับเปิดมาให้ทางพันไมรัสเนี่ยที่ 1-1.5 ครับราคามองบนครับอยู่ที่ 2.5 ครับ ทัศนะคู่นี้ครับพันไมรัสเนี่ยผลงานในถิ่นยังถือว่าร้อนแรงครับชนะ 5 นัดล่าสุดเนี่ยในลีก และยังยิงเยอะทุกนัดเลยเกมนี้เนี่ยเจอทางด้านของโกเนเซ่เนี่ยที่แพ้มา2เกมติดครับไม่น่ายากในการเก็บชัยครับแถมยังมีโอกาสยิงขาดเพราะสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับแน่นอนครับขวัญกำลังใจเนี่ยนักเตะทางพันไมรัสเนี่ยดีกว่าชัดเจนครับชนะสบายแน่นอน ฟันธงครับต่อพันไมรัสครับที่ 1-1.5 ครับสกอร์ฟันธงครับ พันไมรัสชนะ 3-1 ครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 4 ครับบราซิเลียเหมือนเดิมครับคู่ระหว่างฟลาเมงโก้ครับเจอทางด้านของฟอร์ตาเลซ่าครับคู่นี้จะทำการแข่งขันในเวลา 6 โมงครับ มาดูคะแนนของทั้งสองทีมกันสักหน่อยครับทางเจ้าบ้านเนี่ยอย่างฟลาเมงโก้ครับแข่ง 15 นัดชนะ 9 เสมอ 4 ครับแพ้ 2 มีอยู่ 31 แต้มอยู่อันดับที่ 1 ของตารางครับทางด้านของทีมมาเยือนเนี่ยอย่างฟอร์ตาเลซ่าเนี่ย แข่ง 14 นัดครับชนะ 6 เสมอ 5 ครับแพ้ 3 มีอยู่ 23 แต้มครับอยู่อันดับที่ 8 ของตารางครับมาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่กันสักหน่อยครับเจ้าบ้านอย่างฟลาเมงโก้เนี่ยชนะ 4 เกมครับเสมอ 1 ครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เสมอทางด้านของคูอาบามา ที่1-1 ครับ ส่วนทางด้านของทีมมาเยือนเนี่ยอย่างฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยแพ้มา 4 เกมครับเสมอ 1 เกมส่วนการเจอกัน 5 นัดหลังสุดของคู่นี้เนี่ยเป็นทางด้านของฟลาเมงโก้ครับชนะไป 3 เกมครับและทางด้านของฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยชนะ 2 เกมส่วนสภาพความพร้อมครับฟลาเมงโก้เนี่ยเจ้าถิ่นเนี่ยจะไม่มีทางด้านของ อาราสกาเอตาครับกองกลางตัวเก่งที่ติดภารกิจทีมชาติอุรุกวัย ส่วนทางด้านของดาวิดหลุยเนี่ยกองกลางตัวเก่าครับและทางด้านของบูโน่เฮนริกเนี่ยกองกลางตัวลุก และทางด้านของเปาโลแนวรับทั้งหมดเนี่ยพ้นโทษแบนครับพร้อมกลับมารับงานแล้ว ทำให้ลิสที่ลงไม่ได้เนี่ยจะเหลือเพียงทางด้านของเมเทอุสฟังก้าครับกองกลางดาวรุ่งเท่านั้นที่ยังลงเล่นไม่ได้ ส่วนทางด้านของฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยทีมเยือนเกมนี้เนี่ยพวกเขาจะพลาดใช้งานอย่างเปโดโรซ่าครับ แข้งตัวรุกครับและทางด้านของซามูเอลแนวรับ และทางด้านของเฟร์นันโดมิสเกลครับผู้รักษาประตูตัวเก่าเนี่ยที่พักยาวอยู่ก่อนแล้ว ส่วนการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 4-1-3-2 ครับ มาดูทางด้านราคากันสักหน่อยครับเปิดมาให้ทางฟลาเมงโก้เนี่ยที่1ครับราคามังบนเนี่ยที่ 2.5 นะ ส่วนทัศนะเนี่ยคู่นี้ผมมองว่าเจ้าถิ่นอย่างฟลาเมงโก้เนี่ยฟอร์มดีเลยทีเดียวครับ แม้ว่าจะเสมอมาในนัดที่แล้วแต่เกมในบ้านเนี่ยบอกเลยว่าโหดใช้ได้เลยครับส่วนทีมเยือนอย่างฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยพวกเขาก็ทำได้ดีไม่แพ้กันครับ แพ้มาแค่เกมเดียวจาก5นัดหลังสุดที่ผ่านมาแต่เกมเยือนพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจากสถิติที่เจอกันมาเนี่ย ก็เป็นว่าฟลาเมงโก้เนี่ยข่มอยู่นิดหน่อยครับราคาเปิดมาให้ทางเจ้าถิ่นครับ1ลูก มองแล้วครับก็ไม่ได้แพงอะไรครับเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยเจ้าถิ่นเนี่ยบทเอาชนะได้แน่นอน ทีเด็ดครับต่อที่ฟลาเมงโก้ครับ ผลสกอร์ที่คาดครับฟลาเมงโก้ชนะ 2-0 ครับ และก็เดินทางมาถึงที่คู่สุดท้ายครับคู่ที่ 5 ของค่ำคืนนี้ครับ คิคุมาครับเจอทางด้านของฟามิเนเซ่ครับคู่นี้จะทำการแข่งขันในเวลา 6 โมงตรง เรามาดูคะแนนของทั้ง2ทีมกันก่อนครับส่วนมาเริ่มกันที่ทางด้านเจ้าบ้านครับเจ้าบ้านเนี่ยคิคุมาเนี่ยแข่ง 13 นัดครับชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 5 ครับ มีอยู่ 16 แต้มอยู่อันดับที่ 14 ของตารางครับส่วนทางด้านของทีมมาเยือนเนี่ยอย่างฟูมิเนเซ่เนี่ยแข่ง 15 นัดครับชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 10 ครับมีอยู่ 7 แต้มครับอยู่อันดับที่ 20 ของตาราง มาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่กันก่อนครับเจ้าบ้านเนี่ยอย่างคิคุมาเนี่ยชนะ 2 ครับเสมอ 2 ครับแพ้ 1 ทีมมาเยือนอย่างฟูมิเนเซ่เนี่ยแพ้ทั้ง 5 นัดรวดเลยครับ ส่วนสถิติการเจอกันเนี่ยคิคุมาครับชนะไป 1 เกมส่วนฟูมิเนเซ่เนี่ยชนะไปถึง 3 เกมเลยครับเสมอกันมา 1 เกม ส่วนสภาพความพร้อมครับเจ้าบ้านอย่างคิคุมาเนี่ยพวกเขาจะไม่พร้อมใช้งานทางด้านของโทเปียฟิกิเรโดครับและทางด้านของโจนาธานและรวมไปถึงของทางด้านของฟิลิเปวิชูครับที่ล้วนมีอาการบาดเจ็บรบกวนครับแต่จะได้ตัวของ อาราโน่ครับหัวหอกของทีมครับที่พ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวเลือก ส่วนการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 4-4-2 ครับมาดูทางด้านของฟูมิเนเซ่กันสักหน่อยครับทีมมาเยือนเนี่ยอย่างฟูมิเนเซ่เนี่ยจะพาใช้งานอย่างดาวิดครับแล้วก็มาเซโลครับ และทางด้านของเฟลิเป้เมโลครับและทางด้านของลิมารวมไปถึงทางด้านของมานูเอล อิซักครับและทางด้านของเลเล่เนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนครับส่วนการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 4-2-3-1 ครับทัศนะครับมองว่าคิคุมาเนี่ยเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะพ่ายให้กับวิกตอเรียมา1-2 ก็จริงครับแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยถือว่ามีของจากการชนะ2จาก3เกมหลังเนี่ยโดยที่ยังไม่แพ้ใคร ขณะที่ผู้มาเยือนเนี่ยอย่างฟูมิเนเซ่ครับจัดว่าอาการหนักเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับหลังจากแพ้มา7เกมจาก จาก 8 เกมหลังเนี่ยและที่สำคัญครับเกมเยือนเนี่ยจัดได้ว่าอาการหนักด้วยสถิติที่แพ้มา 5 เกมรวดเลยครับ มองราคาเจ้าบ้านเนี่ยลุ้นต่อไม่แพงครับที่เรท 0.5 เนี่ยยังไงก็คุ้มเสี่ยง ได้ไม่ยากครับ กับส่งบอลเนี่ยที่ดูดีกว่าในเวลานี้ครับทีเด็ดครับต่อคิคูมา 0.5 ครับฟันธงครับคิคูมาชนะ 2-1 ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่หยิบยกขึ้นมาในวันนี้ ส่วนพี่ๆน้องๆท่านใดครับอย่าลืมครับที่อยากจะเป็นสมาชิกหรือเป็นครอบครัวเดียวกับเซียนเตื่อยเนี่ยอย่าลืมกดลิงก์เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับเรามีแนวทางฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆฟุตบอลโดนๆเนี่ยให้ตลอดทั้งวันเลย และอย่าลืมครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวีดัสสวัสดีเจอปืนครับ